พูดถึงเรื่องจีนมาหลายทีนะครับคงจะละเลยในเรื่องของประเด็นของ Evergrande Group กันไม่ได้ด้วยนะครับตอนนี้ก็แน่นอนว่าสื่อมวลชนสายการเงินเองก็ได้มีการไปสัมภาษณ์นะครับผู้นำทางความคิดแล้วก็นักลงทุนขนาดใหญ่ของโลกว่าเขามองวิกฤตการณ์ในครั้งนี้ว่าจะสามารถที่จะควบคุมดูแลได้มากน้อยขนาดไหนหนึ่งคนครับที่ทางด้าน Bloomberg ไปถามก็คือ RayDalio ก็แน่นอนว่าเป็นผู้ก่อตั้งของ Bridgewater นะครับ Associates ซึ่งเป็น hedge fund ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก Asset Under Management ของเขานะครับก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย ล้านเหรียญสหรัฐกันด้วย RayDalio ให้มีการสัมภาษณ์นะครับกับทาง Bloomberg แล้วบอกแบบนี้ไม่น่าวิตกกังวลนะครับเพราะต้องยอมรับว่าจีนเองด้วยโครงสร้างการปกครองบริหารของเขาเนี่ยเป็นแบบเบ็ดเสร็จดังนั้นจึงมีความเชื่อนะครับว่าจีนเองคงจะไม่ปล่อยให้วิกฤตนี้บานปลายอย่างแน่นอนกันด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบอกว่าบรรดาลูกหนี้บรรดาเจ้าหนี้ของ Evergrande เองคงจะต้องดูดซับความเจ็บปวดเอาไว้บ้างอย่างแน่นอนกันด้วยนะฮะดาริโอแสดงความเชื่อมั่นนะครับในศักยภาพนะครับของรัฐบาลจีนบอกว่าคงจะไม่ยอมปล่อยให้เศรษฐกิจของประเทศเนี่ยล้มลงจากการที่ Evergrande นั้นประสบปัญหาในครั้งนี้อย่างแน่นอนกันด้วยนะครับซึ่งนอกเหนือไปจากอำนาจเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับยังบอกว่าเรื่องของสกุลเงินหยวนเองนะครับที่มีความแข็งแกร่งจะทำให้จีนนั้นสามารถควบคุมวิกฤตนะครับในครั้งนี้ได้เป็นอย่างดีกล่าวคือไม่ให้มีการขยายวงกว้างกันด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นคงจะไม่ใช่แค่ RayDalio แต่เพียงคนเดียวเพราะว่าหัวหน้านักวิเคราะห์ขององค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาหรือ โอ อี ซี ดี ก็คือคุณลอเรนซ์ บูนนะครับได้มีการระบุบอกว่าจีนนั้นมีความสามารถด้านการเงินและการคลังในการบรรเทาภาวะความตื่นตระหนกของตลาดด้วยก็จะช่วยลดผลกระทบนะครับที่จะเกิดขึ้นในวงกว้างได้นะครับก็คงจะมีแค่บางบริษัทแค่นั้นเองที่จะได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ในครั้งนี้กันด้วยนะครับนอกจากนี้ครับ RayDalio ยังใช้โอกาสนี้ในการแนะให้นักลงทุนพิจารณาอันนี้ย้ำนะบอกว่าให้ลองไปพิจารณาการลงทุนในตลาดจีนครับเพื่อกระจายความหลากหลายในพอร์ตการลงทุนกันด้วยเพราะจีนเองยังมีโอกาสและศักยภาพในการเติบโตอีกเยอะถึงแม้ว่าจะมีประเด็นในเรื่องเกี่ยวกับการกำกับดูแลอยู่ก็ตามแต่อ่ะทีนี้ทางด้านสื่อท้องถิ่นของจีนอย่าง Global Times นะครับได้มีการอ้างคำกล่าวนะครับของทางด้านของสุยเจียยินนะครับก็อันนี้เป็นชื่อจีนกลางของคนที่เป็นผู้ก่อตั้งของ Evergrande นะครับเหยก้าหยำที่เราเคยได้คุยกันมาก่อนหน้านี้ลองคิดดูแล้วกันว่าสื่อทางการของจีนอย่าง Global Times นะครับได้มีการ publish หรือมีการเผยแพร่คำกล่าวนะครับของ ซี อี โอ และผู้ก่อตั้งของ Evergrande ก็มีความหมายว่าคำกล่าวครั้งนั้นยังมีน้ำหนักในสังคมจีนอยู่มากนะครับคำกล่าวออกมาบอกแบบนี้ แสดงความเชื่อมั่นว่าบริษัท Evergrande ของเขาสามารถฝ่าฟันยุคมืดที่เกิดขึ้นและจะกลับมาได้อย่างแข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่งวิกฤตหนี้ของบริษัทของเขาคือ Evergrande หรือเฮิงต้าจะไม่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจจีนในวงกว้างและให้คำมั่นสัญญาว่าโครงการต่างๆที่กำลังสร้างบ้านและดำเนินการกันอยู่จะสามารถลุล่วงได้ตามสัญญากันด้วยอันนี้ Global Times เขารายงานออกมานะฮะทั้งนี้ครับ Evergrande เองนะครับมีกำหนดในการที่จะจ่ายดอกเบี้ยวงเงิน แปดสิบสามจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐก็คือประมาณ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านบาทในวันพรุ่งนี้คือ ยี่สิบสาม กันยายนทั้งนี้เป็นนะครับจากหุ้นกู้ที่จะต้องมีการไถ่ถอนครับในเดือนมีนาคมของปีหน้า ส องพันยี่สิบสอง แล้วก็มีกำหนดจ่ายดอกเบี้ยอีกหนึ่งวงเงินนะครับก็คือ สี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐก็คือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ล้านบาทอันนี้นะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนก็เป็นวันพุธหน้าก็จะเป็นหุ้นกู้ที่ครบกำหนดไถ่ถอนมีนาคมของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับทั้งนี้รายงานบอกว่าถ้าหากว่า Evergrande ไม่สามารถที่จะชำระดอกเบี้ยได้ตามกำหนดบริษัทเองยังมีเวลานะครับอีก สามสิบ วันเพื่อทำการชำระแต่ถ้าบริษัทยังไม่สามารถชำระดอกเบี้ยก็จะถือว่าเป็นการผิดนัดชำระหนี้ก็จะต้องมีการปรับโครงสร้างหนี้ซึ่งคาดว่านักลงทุนที่เข้าไปซื้อหุ้นกู้ของ Evergrande จะได้รับส่วนแบ่งการแบ่งการชำระคืนในสัดส่วนต่ำนะครับก็แน่นอนว่าหลายคนตอนนี้ก็กำลังลุ้นอยู่ว่าจะมีการบานปลายนะครับกลายเป็นวิกฤตเหมือนที่ซับไพรม์เกิดขึ้นเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้วหรือไม่แต่หลายฝ่ายดูแล้วเหมือนกับยังเชื่อนะครับว่าทางการจีนเองคงจะเข้ามามีมาตรการในการให้ความช่วยเหลือแต่ย้ำเท่าที่จำเป็นแต่คำว่าเท่าที่จำเป็นก็ไม่รู้ว่าขนาดของการให้ความช่วยเหลือนั้นเป็นเท่าไหร่หรือแค่เพียงพอต่อการปรามไม่ให้มีการขยายขอบวงมากไปกว่านี้ด้วยนะครับเฟิร์นครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ